ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นิตยสารหวยล็อต งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 3 5 8 เลขเด่นในตาราง 3 2 5 6 8 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยล่าง 4 เข้าหลักร้อยบน นำเลขเด่นนิตยสารหวยล็อต งวดวันที่ 1 สิงหาคมจัดเป็นชุด 2 ตัว 2 3 2 5 2 6 2 8 3 5 3 6 3 8 5 6 5 8 6 8 ลาภลอยงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 60 67 62 64 40 44 42 47 ชุด 3 ตัว 4 6 7 4 4 7 เลขชุด 2 ตัวล่าง 5 6 5 5 5 7 5 9 9 6 9 9 9 7 9 5 นิตยสารสมหวังงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 7 3 เลขเด่นในตาราง 8 6 3 5 7 เลขชุด 2 ตัว 7 3 7 5 7 6 7 8 3 5 3 6 3 7 3 8 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 4 เข้าหลักร้อยบน 5 เข้าหลักสิบล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์